ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับอัปเดตสั้นๆประจำสัปดาห์ของ เจ็ด บาปนะครับผมกับอัปเดตประจำวันที่ แปด เดือน สิบ นะครับผม ก็จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สิบโมงนะครับอ่าเราไปเริ่มกันที่กิจกรรมแรกเลยละกันนะครับ กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม Final Boss Rerun นะครับ King และ ไดแอน นั่นเองนะครับผมระยะเวลากิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด นะครับผมจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ เวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้านะ อ่าไม่จำกัดในการเล่นนะครับ แล้วก็เปิด Final Boss เนี่ยเมื่อเคลียร์ quest หลักบทที่ หกจุดห้า นะครับ ตอนที่ เจ็ดสิบสี่ กับ กับสู่ <laughs> กับสู่ชีวิตปกติอีกครั้งนะครับผมนะ สำหรับใครที่ยังไม่เปิด Final Boss นะครับ หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ไปเคลียร์บท อ่าที่ หกจุดห้า นะครับ ตอนที่ เจ็ดสิบสี่ ก่อนนะครับ ถึงจะปลด Final Boss ได้นั่นเองนะ แล้วก็ระยะเวลาคำนวณอันดับนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือน สิบ เวลาบ่ายโมงห้าสิบนะครับ จนถึงบ่ายโมงห้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มอบรางวัลในวันที่อ่ายี่สิบสาม เวลาบ่ายสองนั่นเองนะครับผม วัตถุดิบแลกเปลี่ยนนะครับ ก็จะมี สอง แบบเหมือนเดิมนะครับ มีเหรียญเงินและเหรียญทองนะครับ เหรียญเงินสามารถหาได้จากอ่าระดับ Hard Extreme แล้วก็ Hell นะครับ แล้วก็เหรียญทองเนี่ยสามารถหาได้จากระดับ Challenge นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีรางวัลอันดับนะครับผมก็ น่าจะเหมือนเดิมนะครับโอ้อันดับ ห้า อันดับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือได้เยอะหน่อยนะ สามสิบห้า รอบนี้แจกเยอะกว่าปกตินะ ปกติ อ่า อันดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็ สามสิบ นะ รอบนี้แจก สามสิบห้า นะครับ ยังไงก็อย่าลืม ไปลงกันด้วยนะ สำหรับใครที่ลงไหวนะครับ อ่า นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังได้ สามสิบห้า รอบนี้แจก สามสิบห้า ถือว่า เยอะพอสมควรนะ แล้วก็อันดับ หกสิบ ก็ยังได้ สามสิบห้า อยู่นะครับ แต่ว่าอันดับ แปดสิบ ลงไปนะครับ อันดับ แปดสิบ อ่า จะได้ สิบห้า นะครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ ได้ สิบห้า แล้วก็อันดับ เก้าสิบ หนึ่งร้อย เนี่ยได้ ห้า เม็ดนะครับผมนะ ยังไงก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับ ต่อไปเป็นรางวัลสกอร์เคลียร์นะครับ ผมก็ทำแต้มเรื่อยๆนะครับ สามหมื่น ก็เป็น จี ยู อาร์ หนึ่งชิ้นนะครับ ถือว่าดีนะอันนี้ นะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่น นี่กล่องสุ่มลึกลับนะ สุ่มได้เพชรก็ดีไปนะครับผมนะ อันนี้กล่องนี้คือถ้าสุ่มได้เพชรถือว่าดีนะ ต่อมานะครับ ไอเทมแลกเปลี่ยนในกิจกรรมนะ ก็เหรียญทองสามารถแลกเหรียญ แอล อาร์ ได้นะครับ ยี่สิบ ชิ้นนะ แล้วก็มี จี ยู อาร์ ที่ปลุกพลังนะครับนะ ก็สำหรับอัปเกรดตัวละครนะ ต่อมานะครับ เหรียญเงิน เหรียญเงินจะเอาไว้แลกพวก อ่า อัปเกรด อ่า ตัวละครนิดนึงนะครับ แล้วก็พวกอุปกรณ์นะ แล้วก็จะมี skin นะครับสำหรับใครที่มาไม่ทันนะ อ่า skin Final Boss ของ King และ ไดแอน นะครับผมนะ ก็จะมีแลกให้ครบเซตเลยนะครับผมนะ ยังไงก็อย่าลืมไปเก็บแต้ม แล้วก็เอามาแลกกันด้วยนะ ป้ายนะครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับ แจกเพชรฟรีในหอคอยโซกาเลสผู้ขับกล่อมงูนะ limit อ่า ต่อวันเนี่ย ห้า ครั้งนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปลงกันด้วยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อัปเดตคราวหน้าก็น่าจะเป็นตัวอัศวิน collabo เอ้ย ไม่ใช่ collabo อัศวินฮาโลวีนนะครับ นะ ก็นะครับ ก็ถ้าใครจะข้ามก็น่าจะข้ามได้นะ ผมคิดว่าแต่ ยังไงก็คงจะต้องรอดูก่อนว่าตัวฮาโลวีนปีนี้จะเป็นตัวอะไรนะ ปกติพวกตัวอีเวนต์ฮาโลวีนคริสต์มาสหรือว่า อ่าวาเลนไทน์พวกนี้มันจะเป็นตัว sup ดีๆซะส่วนใหญ่นะ เท่าที่เท่าที่จำได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ อ่าใครที่ยังไม่เปิดเพอร์ซิวา ลิ้นพันนะ ใครที่ยังไม่ได้เปิดเพอร์ซิวาก็รอดูตู้ฮาโลวีนก่อนก็ได้นะครับเผื่อจะมีตัวที่ใช้งานได้ดีกว่าเพอร์ซิวานะ ยังไงก็รอดูก่อนได้นะครับ ก่อนจะเปิดเพอร์ซิวานะครับผมถ้าไม่ดีก็ค่อยย้อนกลับไปเปิดเพอร์ซิวาได้เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ